เราไปให้เขายืมเองอ่ะจะโทษใครได้ เราต้องรู้อยู่แล้วหลักการความเป็นจริงของโลกเมื่อให้มีโอกาสจะไม่ได้คืน มันก็เห็นกันอยู่เจ้าหนี้อะไรต่างๆนานามันทวงกันแล้วไม่ได้คืน ตอนมายืมมันกราบเราตอนเราเอาคืนเรากราบมันอย่างเงี้ยเราก็เห็นอยู่ในโลกนี้มันมีมากมายมหาศาล แต่เราก็ยังให้ยืม แต่สุดท้ายแล้วเราไม่วางใจเป็นกลางว่าเวลาให้ไปเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบแทนกลับคืนมานะ มันไม่ได้หมายความว่าเราให้ไปเขาจะเอามาคืนเสมอเขาอาจจะเชิดหนีก็ได้มันเป็นเรื่องธรรมดาของโลกวิธีการถ้าเราให้แล้วเราไม่ติดขัดติดใจกับการที่เขาจะคืนหรือไม่คืนอันนี้ดีมากเลย ความทุกข์จะเกิดขึ้นแก่เราไม่ได้เลยเพราะอะไรมันจะคืนหรือไม่คืนก็แล้วแต่มันเพราะเราถือว่าเราให้แล้วไม่ไปตั้งรอคอยความหวังคืนมาก็ดีไม่คืนไม่เป็นไรถูกไหมไม่ถูกเพราะอะไรมันไม่ได้ตั้งความหวังจะได้คืนแต่แรกแต่เราไปตั้งความหวังว่าจะต้องได้คืนเท่านั้นตั้งแต่แรกเรียบร้อยเลยไหม เรียบร้อยเลยต้องได้คืนเท่านั้นถ้าไม่ได้คืนทะเลาะกันแน่เสียเพื่อนและเสียเงินด้วย แต่ถ้าเราจะคิดจะให้ใครยืมเงิน ให้ตั้งเจตนาตัวเดียวว่าเมื่อเราให้แล้วไม่หวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับ คืนมา ให้ไปก่อนแต่เราไม่บอกมันนะว่าเอาไปเลยไม่เป็นไรไม่ต้องไปพูดเพราะเดี๋ยวมันไม่คืนแน่นอนเพราะโดยนิสัยของคนยืมเงินนะมันคิดจะไม่คืนอยู่แล้วเพราะมันลำบากเพราะฉะนั้นอย่าไปพูดวิธีการคือเงียบไว้โอเคมีตอนก็คือมันจะคืนตามกำหนดนะโอเคแต่อย่าไปพูดว่ามีตอนไหนก็คืนตอนนั้นนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมีตอนไหนมันคืนตอนนั้นคือไม่มีไปตลอดชีวิตยันตายมันก็ไม่มีคืนให้นะอย่าไปพูดวิธีการคือมันบอกว่าจะคืนวันไหนก็บอกว่าอย่าลืมเอามาคืนนะถ้ามันเริ่มผิดสัจจะวาจาก็วางใจเป็นกลางว่าโอเคมีโอกาสจะเริ่มไม่ได้คืนแล้วแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเขาเอามาคืนก็โอเคดีไปแต่ถ้าไม่คืนเราก็ไม่เดือดเนื้อร้อนใจไม่เป็นไรต่อให้ไปทวงมันไม่คืนโอเคเข้าใจได้เรารู้แล้วว่าเพราะเราคิดไว้เราตั้งความหวังไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่ามันมีโอกาสไม่คืนสูงมากเพราะฉะนั้นเราจะได้ไม่มีความทุกข์ในปัจจุบัน กลับมาแก้ด้วยตัวเองแก้ด้วยตัวเองแล้วนะ มีอะไรบ้างที่เราคิดว่า ในโลกเนี้ยมันแก้ที่คนอื่นได้นะ ไม่ต้องกลับมาแก้ที่ตัวเราเอง เราคิดว่ามีอะไรในโลกนี้ ใครคิดจะแย้งกับอาจารย์บ้างไหมลองแย้งคำสอนพระเจ้าดูบ้าง แต่มึงรับคำตอบให้ได้นะ แย้งได้ไม่ว่าแต่รับคำตอบให้ได้ด้วยนะ ใครคิดว่าในโลกนี้ไม่จริงอาจารย์เราไม่ต้องแก้ที่ตัวเองต้องแก้ที่คนอื่นถึงดีขึ้นได้ ใครคิดว่ามี ในระหว่างนี้คิดก่อนแล้วจะแย้งตอนไหนก็ยกมือ แล้วลองดูว่าเรากับอาจารย์ใครจะมีเหตุผลมากกว่ากัน พระพุทธเจ้าบอกว่าธรรมะของพระองค์เนี่ยที่เรียกว่าหลักการเกิดและการดับการเจริญและการเสื่อมเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทเนี่ย เป็นหลักคำสอนของพระองค์เนี่ยเป็นหลักคำสอนที่ใครในโลกเนี้ยไม่มีใครสามารถคัดง้าง ในคำของพระองค์ได้เลยไม่ว่าจะศาสนาใดก็ตาม ไม่มีใครสามารถคัดง้างในคำของพระองค์ได้ ดังนั้นทำไมคำสอนของพระองค์พระองค์จึงกล้าการันตีว่าไม่มีใครคัดง้างได้เพราะมันเป็นเหตุและผล ไม่มีใครสามารถเถียงเหตุผลและหลักสัจจะความจริงได้ยกเว้นคนดันทุลัง ที่มันจะเถียงแต่สุดท้ายแล้วเราจะรู้ได้ว่ามันไม่จริง มันไม่จริงตามนั้นเพราะมันคิดเองเออเองว่าจริงแต่ความเป็นจริงจริงไหม ไม่จริง เพราะฉะนั้นในการทำอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตของเราเนี่ยให้เราอยู่ในหลักของเหตุผลและความจริงเสมอ บวกกับการ รสอร่อยอ่ะจริงๆไม่ต้องไปรู้มันเยอะหรอกเพราะเรารู้อยู่แล้วมันอร่อยยังไงแต่สิ่งที่เราต้องมองเห็นซ้ำๆบ่อยๆเป็นประจำคือโทษของมัน เมื่อเรามีโทษเรามองเห็นโทษเราจะเริ่มมองเห็นอุบายเป็นเครื่องออกจากมันได้ คำถามคือเราพอจะเข้าใจแล้วว่าในการใช้ชีวิตของเราเราต้องมองเห็นโทษเยอะๆเรารู้แล้วเราพอจะเข้าใจได้แล้วว่า แต่ละอันแต่ละอันเนี่ยมีโทษยังไง อย่างเรากินเยอะโทษคือสุขภาพไม่แข็งแรงใช่ไหม เรานอนเยอะคือร่างกายจะขี้เกียจเพราะมันนอนเยอะไงขี้เกียจเราขี้เกียจตอนไหนปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มนอนได้ในสันดาน อย่างบางคนเนี่ยถ้าตื่นนอนไม่เคยพับผ้าห่มเลยมันก็จะไม่พับอยู่อย่างนั้นอ่ะแต่ถ้าวันหนึ่งมันจะลุกขึ้นมาพับเนี่ยมันต้องใช้ความเพียรอย่างยิ่งในการพยายามในการพับผ้าห่ม เพราะมันคิดว่าเวลานอนของมันเนี่ยสำคัญที่สุดเลยแม้แต่การพับผ้าห่มแค่เพียงชั่วลัดนิ้วมือเดียวมันก็มองว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก เพราะอะไรเพราะมันขี้เกียจเป็นสันดานมันนอนเนื่องในสันดานไปแล้วมันเคยชินกับสิ่งเหล่านั้นที่ทำ พระเจ้าเลยบอกว่าเมื่อเราทำสิ่งใดเป็นประจำซ้ำๆบ่อยๆตลอดเวลา นั่นแหละมันจะผูกติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลินแล้วเราเนี่ยจะไม่สามารถเอาตัวเองเนี่ยออกจากสิ่งนั้นได้ เพราะมันผูกติดไปแล้ว ดังนั้นการจะกลับมาทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆการจะแก้ไขตัวเองก็จะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนี่พฤศจิกาแล้วนะ ใกล้จะธันวาแล้วพวกเราจะเริ่มตั้งใจเริ่มวางแผนกันแล้วว่า ปีหน้าจะเปลี่ยนตัวเองยังไง ปีหน้าจะเปลี่ยนตัวเองยังไงเราจะเริ่มต้น list แล้วว่าฉันจะเป็นคนดีขึ้นนะเดี๋ยวเราจะเริ่มใหม่นะปีหน้าเราจะเริ่มต้นเราจะเริ่มเป็นหนี้น้อยลงจะเริ่มหาเงินหาทองได้มากขึ้น กี่ปีแล้ว กี่ปีแล้วตลอดชีวิตตั้งแต่วันเกิดจนวันนี้มาจะตายหากันอยู่แล้วเนี่ย ทำกันได้บ้างหรือยังสักปีหนึ่งถามจริงๆสักข้อหนึ่งมีกันบ้างหรือยัง เราตั้งหมักตั้งเกณฑ์ตั้งเป้าหมายกันมาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวเดือนหน้าเดี๋ยววันหน้า เราตั้งหลักเกณฑ์อย่างเงี้ยมาตลอดชีวิตเราเลยแต่คำถามคือเราไม่เคยมีความเพียรพยายามในการลงมือกระทำสิ่งนั้นจริงจังเลยสักครั้งเดียวไม่เคยเลย เพราะอะไรเราใช้ชีวิตไปมองไม่เห็นโทษแล้วสุดท้ายไอ้ปีที่แล้วกับปีเนี้ยไม่ต่างกันเลยเหมือนเดิมเป็นหนี้ยังไงเป็นหนี้อย่างนั้น ลำบากลำบนยังไงก็ลำบากลำบนอย่างนั้นเคยหารายได้แค่ไหนก็หารายได้แค่นั้นเหมือนเดิมไม่มีอะไรดีขึ้น มีแต่ที่เพิ่มขึ้นคือหนี้สิน หนี้สินเราเนี่ยเพิ่มบางคนเนี่ยหนี้สินเพิ่มทุกปีนะ แล้วก็ไม่น้อยลงเลยนะมันจะน้อยลงได้ยังไงอ่ะบัตรกดเงินสดมาไปกัดมาจ่ายขั้นต่ำเสร็จปุ๊บมันก็กดออกไปอีกแล้วไปกดเสร็จปุ๊บมันจ่ายขั้นต่ำมันไปกดออกไปอีกแล้ว800กูก็กดบัตรกดเงินสด500ก็กดเหลือเท่าไหร่ก็กดได้เพราะอะไรมันลำบากใช่ไหม มันชนตลอดอย่างนี้จะหมดไหมไม่หมดพระเจ้าจึงบอกว่าการเป็นหนี้มันจึงเป็นความทุกข์อย่างยิ่งในโลก คำถามคือเราจะแก้หนี้ยังไง เอาหมอดู60 ล้านไหม เอาไหมให้หมอดู60 ล้านแก้ดวงให้ ลองดูซิว่าแก้ฮวงจุ้ยแล้วชีวิตจะดีขึ้นไหมหนี้สินจะหมดลงไหมลองดูได้ วิธีการแก้หนี้สินคืออะไรอ่ะ กลับไปแก้ที่ต้นเหตุพระพุทธเจ้าสอนให้แก้ที่ต้นเหตุเหตุเกิดตรงไหนกลับไปแก้ที่ตรงนั้นง่ายนิดเดียวเลยคือแก้ที่ต้นเหตุอ่ะต้นสายปลายเหตุมันคืออะไรอ่ะ ทีนี้เรารู้แล้วว่าการเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกต้นเหตุของการเป็นหนี้ของเราคืออะไร เราไปยืมเขามา เรายืมเขามาต้นเหตุจริงๆคืออะไรความอยากของเราถ้าเราไม่มีความอยาก แล้วเราหาเงินในความอยากตอบสนองต่อความอยากของตัวเองไม่ได้เราจะไปยืมเงิน เขาไหม ไม่ยืม ดังนั้นการที่เราไปยืมเพราะเราตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองไม่ได้เราหาเงินตามความพอใจของตัวเองไม่ได้เราอยากได้เกินกว่ารายได้ที่ตัวเองมีจึงต้องไปหยิบยืมเงินชาวบ้าน มาซื้อของที่เราต้องการ เมื่อเราซื้อก็ได้มาเมื่อได้มาก็พอใจในสิ่งเหล่านี้ยึดมั่นถือมั่นว่าเนี่ยของฉัน แต่เมื่อใบทวงหนี้มาเริ่มทุกข์แล้ว เริ่มทุบอกชกตัวเริ่มร้องไห้น้ำตาไหลว่าทำไมฉันต้องเป็นหนี้เริ่มโทษอะไร เจ้ากรรมนายเวรทำไมเล่นแรงจังเลย โทษเจ้ากรรมนายเวร มึงเคยเห็นเหรอฮะว่าใครเนี่ยมันเล่นเราแรงเหลือเกิน มันเล่นอะไรไม่เข้าใจเล่นอะไร แล้วคำถามคือเราจะโทษไปหมดเลยวิบากกรรมเก่าทำไมมันหนักหนาสาหัสทำเวรทำกรรมอะไรมาถึงต้องมาเจอเรื่องเดือดร้อนร้อนใจขนาดไหนยังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่ามึงทำอะไรมา เราเป็นคนเดินไปยืมหนี้ยืมสินมาด้วยตัวเราเองแล้วก็มานั่งลำบากลำบนมานั่งบ่นว่าตัวเองเนี่ยไปเป็นหนี้ติดหนี้ติดสินเขา พระพุทธเจ้าเลยสอนว่าอะไรกลับไปแก้ไขที่ต้นเหตุดิต้นเหตุจริงๆมันคืออะไรไม่ใช่ว่าต้นเหตุจริงๆคือการไปยืมเงินนะ ต้นเหตุจริงๆคือความอยาก ถ้าตัดความอยากของตัวเองไม่ได้มันก็จะยังคงยืมอย่างนี้ต่อไปเพราะเรามีของที่เราอยากได้เต็มไปหมด อาจารย์ถามว่าในตลอดชีวิตที่ผ่านมาตอบสนองต่อความอยากของตัวเองได้หมดหรือยัง ยังใครมีของที่ยังอยากได้อยู่ในขณะนี้บ้างยกมือให้ดูหน่อย เห็นไหมมันมีหมดตลอดสมมุติถ้าวันนี้ได้แล้วจะยังอยากต่อไปไหม อยากเดี๋ยวมันก็มีอยากอยู่ไหนใครที่มีเมียอยู่แล้วแล้วยังอยากมีเมียอยู่ต่อไปอีกบ้าง โอ้กล้องจับภาพมาไว้ด้วยนะให้เมียมันดู นะ <laughs> ทีนี้ไม่กล้ายกมันเริ่มไม่กล้ายกนะนี่รู้จักประจานตนเองใช้ได้นี่หลักคำสอนพระเจ้าเลย ต้องให้รางวัลนะ ประจานตนเองให้เมียมันเป็นคนให้รางวัลเองเพราะมันอยากมีไง มันอยากแต่เราไม่ทำอยากได้ไงมันเก็บไว้ในใจใช่ไหมทำไงทิ้งอารมณ์นี้ทิ้งอารมณ์นี้ไม่ใช่ทิ้งเมียนะทิ้งอารมณ์นะเราต้องทิ้งอารมณ์นี้ออกจากใจเพื่อไม่ให้เกิดอกุศลที่มันนอนได้ในสันดานของเรา เพราะนั้นวิธีการแก้ไขต้นเหตุจริงๆของความทุกข์พระพุทธเจ้าให้แก้ที่ตัณหา ความอยาก เพราะมีความอยากเป็นปัจจัยจึงมีความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นว่าเป็นของเรา เช่นเดียวกันถ้ามีความอยากจึงมีความยึดเราอยากได้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะไปแสวงหาในสิ่งนั้นน่ะเอามาเป็นของเรามันจะแสวงหา เราอยากได้บ้านเราแสวงหาบ้านนะแสวงหาเริ่มขับรถไปดูใช่ไหมโครงการไหนดี อยากได้โทรศัพท์มือถือเราจะไปดูไหมเราก็จะพยายามขวนขวายในการหาข้อมูลมันถูกป่ะ iPhone 16 ใหม่ล่าสุดเข้ามาเราก็เริ่มไปแสวงหาข้อมูล เราอยากได้เงินลงทุนเราอยากลงทุนกับบริษัทนี้เราอยากซื้อหุ้นตัวนี้เราก็จะเริ่มแสวงหาตอนนะข้อมูลเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงการลงทุนเป็นยังไง จุดเสียจุดข้อโอกาสอุปสรรคเป็นยังไง เราจะเริ่มหาจุดแข็งจุดอ่อนของที่นั่นแล้วว่าจะได้หรือไม่ได้ยังไงแสวงหาใช่ไหม เราเริ่มแสวงหาเมื่อแสวงหาเราย่อมได้มาเมื่อได้มาย่อมสงบมัวเมาในสิ่งเหล่านี้ สยบมัวเมาแล้วได้เงินสยบมัวเมาในเงินไหม มีใครเป็นมาได้เงินมาเยอะๆเอาสมมติกรณีมันจะมีไหมวะเนี่ยมีใช่ไหมพวกเราได้เงินเยอะอยู่ใช่ไหม เพราะบางคนมันไม่มีไงไม่มีแบบมันก็เลยไม่เคยสยบมัวเมาในเงินเยอะๆอย่างเงี้ยสมมุติเราได้เงินมา แล้วเราเห็นแบบเงินสดเยอะๆมาเก็บ อยู่ในเซฟของเราอย่างเงี้ย มีปะวะ มีใช่ไหมมีอารมณ์นี้แบบ emotional นี้มีอยู่เนาะ มาเก็บ <laughs> คือบางทีอาจารย์ไปมันไม่มีไงมันไม่มีอารมณ์ร่วมกับอารมณ์นี้คือมีเงินติดบัญชี50 บาทเนี่ยคือบุญหนักหนาสาหัสแล้วอะไรอย่างเงี้ยแม้จะกดไม่ได้ตามนะ คือพยายามจะให้มีความรู้สึกร่วมนิดนึงว่าเรามีอารมณ์นี้หรือเปล่า คือเรามีอารมณ์แบบเห็นทองคำเห็นเพชรพลอยเห็นแหวนอะไรที่มันเป็นเครื่องประดับมีค่าเห็นเงินที่มันมีอยู่ในบัญชีแล้วมันรู้สึกชื่นใจ มันรู้สึกสบายใจมันรู้สึกดีใจในสิ่งเหล่านั้นอย่างเงี้ย เราก็จะรู้สึกสยบมัวเมาในมันเราจะพยายามประคับประคองพึงรักษามันไม่ให้มันสูญเสียไปจากเรา เวลาเรามีทองติดตัวมันอยากจำนำไหม ไม่นะอยากมีทองเวลามีทองอยากขายไหมไม่นะมันอยากเก็บ ใช่ป่ะมันอยากใส่มันอยากมีไว้เนี่ยเรียกว่าสยบมัวเมาคำถามตอนมีทองเนี่ยดีใจมากเลยใช่ป่ะแต่เวลาไม่มีตังค์เอาละลงจำนำต้องเข้าแล้วเราก็จะเริ่มเข้าลงจำนำใช่ไหมทุกข์ไหม เริ่มทุกข์เพราะอะไรมันสยบมัวเมาในทองนั้นแล้วมันไม่อยากขายออกไป มันสยบมัวเมาในเงินจำนวนนั้นแล้วมันไม่อยากสูญเสียเงินจำนวนนี้ออกไปมันไม่ใช่งกนะเราพร้อมจ่ายกับสิ่งที่ตอบสนองต่อความพอใจของเราได้ แต่สิ่งที่ไม่ตอบสนองต่อความพอใจของเราเช่นหนี้สินมันไม่ตอบสนองต่อความพอใจของเรา มันจะตอบสนองเฉพาะตอนที่เราซื้อครั้งแรกแต่ถ้าเราเป็นหนี้เวลาเอาเงินจ่ายหนี้เนี่ยไม่ตอบสนองละเราเอาเงินไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมเราเอาเงินไปซื้อของที่เราต้องการเราพอใจแต่ถ้าเราต้องจ่าย เหมือนกันเลยนะแต่ไปจ่ายในสิ่งที่เป็นหนี้สินที่ไม่น่าพอใจเราจะรู้สึกอึดอัดขยะแขยงต่อสิ่งนั้นแล้วไม่อยากจ่ายเอาจ่ายเหมือนกันเลยนะ ทำไมมันเกิดความพอใจกับไม่พอใจทั้งที่เงินก้อนเดียวกัน จ่ายเหมือนกันจำนวนเท่ากัน สมมุติซื้อกระเป๋าใบหนึ่ง 5,000 จ่ายค่าบัตรเครดิตขั้นต่ำ 5,000 จ่ายเหมือนกันไหมเหมือนกันเท่ากันเป๊ะเลยไหมเท่ากันแต่ทำไมจ่ายของซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมถึงพอใจแต่จ่ายค่าบัตรเครดิตไม่พอใจเพราะอะไร เพราะเรายึดมั่นถือมั่นว่ากระเป๋านี้ทำให้เรามีความสุขได้ เนี่ยความสุขเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ได้ในอนาคตข้างหน้าแต่ปัจจุบันคืออะไรความสุขของฉันยึดมั่นถือมั่นยังยึดมั่นถือมั่นแล้วตัณหาเป็นเหตุให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นยึดและมีความสุขพอใจ หนี้สิน 5,000 เหมือนกันเป๊ะเลย เราไปจับมันมาอยากจ่ายออกไปทำไมมันทุกข์วะเพราะอะไรเพราะเราไม่มีความอยากในการจ่ายหนี้สิน ทุกข์ไหม ทุกข์ ไม่มีความอยากนะแต่ไม่อยากจ่ายไงไม่มีความอยากเหมือนกันเลยเมื่อกี้มีความอยากอยากได้อันนี้ไม่มีความอยาก อยากจ่ายไม่มีความอยากจ่ายมันเลยเกิดความอะไรอึดอัดขยะแขยงเกลียดชังต่อหนี้สินเหล่านี้แต่คำถามคือใครเป็นก่อใครเป็นคนก่อเรารับภาระของความทุกข์นั้นใช่ไหมมันเป็นเหตุผลต่อเนื่องของกันและกัน ไม่พอใจเอาจ่ายเท่ากันจ่ายเหมือนกันแต่เกิดไม่พอใจเฉยเลยเพราะอะไรอุปทาน ความยึดมั่นถือมั่นเรายึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดย่อมทุกข์ในสิ่งนั้นคำถามหนี้ที่ต้องจ่ายหนี้ใคร หนี้เรา หนี้เราใช่ป่ะเพราะมันมีความเป็นเรานี่แหละมันเลยทุกข์ กระเป๋าใคร กระเป๋าเราทุกข์ไหม ทุกข์เพราะอยากได้มันมาใช่ป่ะตอนแรกมันอยากได้มามีความสุขแต่ถ้ามีคนขโมยไปทุกข์ไหม ทุกข์แล้วเพราะอะไรความอยากกับความยึดมั่นถือมั่น เราเข้าไปยึดมั่นในสิ่งใดก็ตามสิ่งนั้นจะนำมาซึ่งความทุกข์ในการใช้ชีวิตของเราเสมอ พระพุทธเจ้าเลยสอนว่าเพราะมีความเกิดขึ้นแห่งตัณหาจึงมีความเกิดขึ้นแห่งความยึดมั่นถือมั่นคืออุปทาน เช่นเดียวกันเพราะมีความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอุปทานจึงมีความดับแห่งขอโทษทีเพราะมีความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งตัณหาคือความอยากจึงมีความดับไปโดยไม่เหลือแห่งอุปทานคือความยึดมั่นถือมั่น ดังนั้นถ้าเราไม่มีความอยากเราจะไปยึดในสิ่งใดได้ไหม สมมุติอาจารย์มีกระโถนอันนี้กระโถนของอาจารย์อาจารย์อยากเก็บกระโถนไว้ที่ตัวเองนี่คือกระโถนฉัน ถ้าหายทุกข์ไหมทุกข์แต่คำถามเดียวกันกระโถนเนี่ยพวกเรารับรู้ดีว่ากระโถนใบเนี้ยไม่ใช่ของพวกเรา แต่เรารู้สึกชอบ แล้วอาจจะเอากลับเราบอกว่าเอาเก็บไว้ที่นี่ไม่ได้เหรอเป็นอนุสรณ์สถานเอาไว้ปิดทองเผื่อว่างวดหน้าออกหวยอีกจะได้ถูกอย่างเงี้ยเอาไว้เก็บไว้บูชาหน่อยถ้าอาจารย์เอากลับเราจะเริ่มรู้สึกทุกข์ไหม ทุกข์เพราะอะไรเรายึดมั่นถือมั่นในมันใช่ไหมแต่การยึดมั่นถือมั่นในมันเนี่ยเรารู้ไหมว่ามันเป็นของเราหรือของอาจารย์ เป็นของอาจารย์เรารู้ใช่ไหมว่าไม่ใช่ของเรา ระหว่างการรู้ว่าเป็นของเรากับไม่ใช่ของเราเราว่าอะไรทุกข์กว่ากัน ถ้าจะต้องสูญเสียในสิ่งนี้ ระหว่างหนึ่งกระโถนใบนี้เป็นของเราและกระโถนต้องสูญเสียจากเราไปสองเรารู้ว่ากระโถนนี้ไม่ใช่ของเราแต่เราพอใจในกระโถนนี้อะไรทุกข์กว่ากัน หนึ่งใช่ไหมเพราะอะไรของเรา การที่เราเห็นว่าอะไรก็ตามเป็นของเราแล้วเรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเราจะทุกข์ที่สุดแต่อะไรก็ตามที่ไม่ใช่ของเราเราเห็นเลยว่าไม่ใช่ของเราแต่เราแค่เข้าไปพอใจในมันเฉยๆจะทุกข์น้อยมาก เพราะมันยอมรับอยู่แล้วว่าไม่ใช่ของเรา ฟีลเหมือนแบบ อกหักอะ อกหักเลยนะอกหักมากอกหักเลยแบบสุดๆเลยแต่ เขาไม่เคยแบบรู้จักเราเลยอะ แต่อกหัก เหมือนแบบเราชอบแบบดาราคนหนึ่ง แล้วแบบดาราจู่ๆไปแต่งงานไปมีแฟนอกหักไหมอกหักไปมันติ่งมากเลยอะแต่เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเขาไม่ใช่ของเรารู้อยู่แล้ว ดังนั้นมันจะเจ็บน้อยกว่าในทางกลับกัน ผัวเราเมียเรา เลิกจากเราไปทิ้งจากเราไปทุกข์ไหมทุกข์ระหว่างอีทุกข์เพราะดาราเนี่ยไปแต่งงานกับทุกข์เพราะสามีภรรยาตัวเองทิ้งอะไรทั่วกัน สามีภรรยาใช่ป่ะมันทุกข์กว่าเพราะอะไรสามีภรรยาฉัน ไอคนในทีวีเนี่ยไม่ใช่ฉันใช่ไหมมันไม่ใช่ของฉันมันไม่ใช่สามีภรรยาฉันแต่ฉันแค่ไปมโนเพ้อพบว่าเขาเป็น เพราะเป็นติ่งเขาเรารักเขา รักเขาใช่ มึงรักเขาใช่ไหมล่ะแต่เขาไม่รักมึงจ้า มึงต้องทำใจนะ เนี่ยคือเหตุและผล เหตุและผลของความทุกข์มันเกิดขึ้นตามลำดับของมันแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นตามเหตุและผลของมันแบบนี้ในการใช้ชีวิต พวกเราเนี่ยต้องพยายามไล่ลำดับความทุกข์ในเกิดขึ้นในชีวิตของเราอย่างเงี้ยว่ามันมีอะไรเป็นเหตุและมีอะไรเป็นปัจจัยในหลักเหตุและหลักผลนั้น เราถึงจะสามารถเข้าใจการใช้ชีวิตด้วยการมีความทุกข์น้อยมีความสุขมากได้การอยากได้อยากมีอยากเป็นในการใช้ชีวิตของเราทุกอย่างเนี่ยพระพุทธเจ้าไล่ลำดับเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท อาจารย์จะไล่ลำดับให้ฟัง พวกเราเนี่ยจะได้มีความทุกข์น้อยในการอยากได้ เวลาใครลงทุนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะลงทุนด้วยความอยากได้มากเสมอ ยิ่งลงทุนครั้งเนี้ยได้มากครั้งต่อไปก็ได้มากอีกครั้งต่อไปก็ได้มากอีกมันจะอยากได้มากขึ้นเรื่อยๆ มันไม่มีคำว่าพอนะ ถูกหวยครั้งเนี้ยอย่างสมมติคนลงทุนเลขอาจารย์อาจารย์เลขให้เลขหวยถูกใช่ไหม E00 เนี่ยมันไม่คิดว่าใครจะถูกเพราะอาจารย์พูดเล่นๆมันดันถูกเฉย E00 เนี่ย มันถูกเฉยเลยอย่างเงี้ยแล้วอาจารย์ให้000แต่มันดันถูกใครจะคิดว่า00จะออกเลขปัญญาอ่อนอะไรออก00เสร็จปุ๊บมันออกเฉยเลย อีคนที่มันถูกนะมันจ้องเลขต่อไปแล้วว่าอาจารย์จะให้เลขอะไรมันครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะซื้อแค่100 เดียวครั้งที่สองมันจะซื้อ100 เดียวไหม ไม่น่าแล้วเพราะอะไรมันมีประสบการณ์จากครั้งแรกครั้งที่สอง อาจารย์ให้3 2 2 3 5 4 4 5ใช่ไหม อันนี้คลิปที่ผ่านมาปรากฏมันออก32ลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยรีบโทรมาหาอาจารย์เลยนะโทรมาหาแอดมินเนี่ย ว่าเนี่ยอาจารย์เลขอาจารย์ออกอีกแล้วอะไรเงี้ย แล้วตอนก่อนหน้าศูนย์ตอน00ออกเนี่ยคนก็เข้ามาถามคำถามกันนะมีแต่หวยเต็มไปหมดเลยจนอาจารย์รำคาญมากเลย แล้วคิดดูถ้าอาจารย์ขึ้นไลฟ์สดนี่ยังไม่ได้ไลฟ์สดเลยนะตั้งแต่วันนั้นเนี่ยยังไม่ได้ไลฟ์สดแบบนั่งอยู่ที่บ้านไม่มีเวลาเลยมันออกนอกบ้านทุกวัน เดี๋ยวเวลานั่งเสร็จปุ๊บแล้วทีนี้หวยจะเต็มหน้าฟีดไปหมดนะไม่จะมีแต่คนขอเพราะมันถูก32ไงนี่มันใกล้ออกหรือยังเนี่ย ยังใช่ไหมอ๋อ16แล้ว16นี่มันเพิ่งต้นออกเพิ่งออกไปประมาณ32แล้วเดี๋ยวพอเวลามันลงครั้งที่2เนี่ยมันจะลงทุนมากขึ้น ถ้าครั้งที่ ทุกอย่างเนี่ยอยู่บนอนิจจังคือมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลา ถ้าเราไปยึดบางคนมีประสบการณ์ว่ากี่ครั้งกี่ครั้งก็ได้เสมอมันจะยึดเลยว่าทุกครั้งที่มันทำต้องได้ คนประสบความสำเร็จมักจะล้มเหลวเพราะตัวเองประสบความสำเร็จมาตลอด เมื่อวันหนึ่งพลาดล้มเหลวจะยอมรับความล้มเหลวของตัวเองในครั้งนั้นไม่ได้เรียกว่าชนะติดหลัง วัวเสียเส้นมันจะไม่กล้าลงทุนอีกเลยในตลอดชีวิตมันจะไม่กล้ากลับไปทำในสิ่งที่ตัวเองเคยทำอีกเลย อย่างพวกเราลงทุนเนี่ยถ้าพวกเราลงทุนไปเสร็จแล้วปุ๊บวันหนึ่งเนี่ยเคยลงทุนประสบความสำเร็จมาตลอดเลยวันหนึ่งล่วง ล้มไปเลยสูญเสียไปเยอะมาก ทีนี้แหละปัญหาจะเกิดเลยความกล้าและความมั่นใจทั้งหมดที่มีจะสูญหายพังลงไปต่อหน้าต่อตาในขณะนั้น เพราะอะไรเพราะมันมั่นใจในตัวเองเกินนี่เรียกว่ายึดมั่นถือมั่นในประสบการณ์และความเก่งกาจของตน ไม่กล้ากลัว ทีนี้เมื่อกลัวจะแก้ไขปัญหายังไงอ่ะพระพุทธเจ้าให้แก้อะไรต้นเหตุ ต้นเหตุคืออะไรมั่นหน้าไง มั่นหน้ามากไงมั่นหน้ามั่นใจเยอะใช่ไหมก็กลับไปแก้ที่ความมั่นหน้ามั่นใจของตัวเองแค่นั้นเลย ให้มันเพลาลงให้มันน้อยลงให้มันเบาบางลงในความมั่นใจนั้น ในความคิดว่าตัวเองเก่งมากเก่งมากเก่งนั้นกลับมาพิจารณาตัวเองใหม่ว่าเฮ้ยเราไม่ได้มีความเก่งแต่มันอาจจะเป็นโอกาสในขณะนั้นที่เป็นจังหวะโบ๊ะบ้าเหมือนหวยอาจารย์อะจังหวะโบ๊ะบ้า มันอาจจะถูกในบางจังหวะมันอาจจะถูกจะโดนในบางช่วงก็ได้ ถ้าอาจารย์หลงไหลได้ปลื้มในความสามารถของตัวเอง เอาจริงๆถ้าอาจารย์ยังเป็นหมอดูยังเป็นร่างทรงอยู่เมื่อก่อนนะก็ไม่แน่เหมือนกันนะถ้าให้หวย มั่นขนาดเนี้ยอาจจะตั้งกลุ่มเรียกคนเข้าหาเลยก็ได้นะ อาจจะรวยไปจากการใบ้หวยเลยก็ได้ไม่แน่นะ เพราะอาจารย์เชื่อมั่นว่าเดี๋ยวให้มันก็มีโอกาสถูกอีกเป็นเรื่องปกติเพราะอะไร มันมีหลักมันมีเหตุผลมันมีโอกาสในการที่จะให้และถูกได้เป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่คำถามคือ ถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนี้ว่าต้องเป็นไปตามความพอใจหรือต้องเป็นไปตามความต้องการของเราเท่านั้นคำถามคือเราจะยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นเลยว่ามันต้องเป็นไปตามความพอใจแบบนี้เท่านั้นมันจะต้องออกมาในรูปแบบนี้เท่านั้นมันจะต้องโฟกัสลงไปที่จุดๆนี้เท่านั้นถ้าเรายึดมั่นถือมั่นแบบนี้แล้ววันหนึ่งวันหน้ามันไม่เป็นคาดหวังเท่ากับอะไร ผิดหวัง จำไว้ว่าอย่าไปคาดหวังกับอะไร อย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าตัวเองเนี่ยจะต้องทำทุกอย่างให้ perfect เลิศเลอประสบความสำเร็จทุกๆเรื่องมันไม่มีใครในโลกนี้สามารถทำได้ เส้นผมบนหัวตัวเองอะยังรักษาให้ไม่ดำให้ดำไปตลอดจะทำไม่ได้เลย มันก็ยังมีความขาวไปเป็นธรรมดาเพราะมันเสื่อมใช่ป่ะเราจะเอาประสบการณ์หรือความมั่นใจอะไรมาขนาดไหนขนาดเราเคยผอมยังอ้วนได้เลยนะ ใช่ป่ะเอาอะไรมามั่นใจว่าตัวเองจะไม่อ้วนในอนาคตข้างหน้าอย่าแปรปรวนอย่าไปคิดว่ามันจะไม่แปรปรวน เราจะเอาอะไรมามั่นใจว่าวันนี้ฉันหน้าตาดีสวยงามมีความเต่งตึงเอาอะไรมามั่นใจว่าวันหนึ่งข้างหน้ามันจะไม่เหี่ยวย่นเพราะมันเหี่ยวย่นแน่ถูกป่ะมันมีความแก่ไปเป็นธรรมดามันมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาความสามารถก็เช่นเดียวกัน ทำไมเราถึงมั่นใจว่าความสามารถเรามันจะโดดเด่นแบบนี้ไปตลอดชีวิตนิรันดรมันเป็นไปได้เหรอในเมื่อความสวยยังรักษาไม่ได้ความหล่อยังรักษาไม่ได้นับภาษาอะไรความรู้ความสามารถเพราะทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อม เราต้องยอมรับตามความเป็นจริงของความเสื่อมให้ได้ว่าเราไม่ได้เก่งตลอด และในยุคในสมัยที่มีความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนตลอดเวลาในยุคสมัยที่มีคอนเทนต์มากมายในยุคสมัยที่มีคนเก่งมากมายที่เรียนรู้จากประสบการณ์การใช้ชีวิตของคนอื่นแล้วมาพัฒนาตัวเองให้ประสบความสำเร็จในยุคที่มีความคนเก่งมากมาย คำถามคือเราเอาอะไรมามั่นใจว่าเราตามทันคนอื่นเขา เราเอาอะไรมามั่นใจว่าคนอื่นไม่มีใครเหนือกว่าเราไม่เก่งกว่าเรา มองไม่เห็นโทษเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าการทำธุรกิจหรือการประสบความสำเร็จในชีวิตของตัวเองเนี่ยมันไม่มีคนอื่นมาเกี่ยวข้องหรอกมันไม่มีใครมาล้มล้างเราได้หรอกมันไม่มีใครเหนือเราได้หรอก เป็นการคิดที่ตั้งอยู่บนความประมาท มั่นใจพอเวลามันมั่นใจอีโก้มันก็เกิดอีโก้ในภาษาธรรมะเรียกว่าอัตตาตัวตนตัวกูของกู พอเวลาตัวกูของกูปุ๊บใครพูดอะไรก็เริ่มเป็นไงไม่ฟังเตือนก็ไม่ฟังไว้นะเพราะอะไรมั่นใจว่าตัวเองทำได้ ชีวิตอาจารย์เนี่ยเคยมั่นใจในตัวเองว่าตัวเองเป็นคนเก่ง สมัยอาจารย์เรียนจบมหาลัยใหม่ๆอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเรียนเก่งไม่ใช่เรียนเก่ง อาจจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเก่งฉลาด เวลาทำอะไรก็แล้วแต่รู้สึกมาประสบความสำเร็จตั้งแต่สมัยเรียน เราเคยทำโปรเจกต์จบโปรเจกต์ก่อนจบเป็นการแข่งขันระดับโลกระดับประเทศ ตอนนั้นรู้สึกว่าจะโตโยต้ายาริสหรือไงมาที่ออกใหม่ๆแล้วก็ทำการตลาดในยุคนั้น รุ่นแรกเลยยาริสออกครั้งแรกเลย เราเป็นคนที่ present งานแล้วผ่านเข้ารอบ จากมหาลัยทั้งหมดเราเป็นตัวแทน เราทำโปรเจกต์หลายๆอย่างหลายๆโปรเจกต์เนี่ยเป็นที่โดดเด่นของอาจารย์เป็นที่โดดเด่นขององค์กรที่มาติดต่อ แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราออกไปทำงานของตัวเองในวันที่เราเรียนจบ เราน่าจะต้องประสบความสำเร็จเพราะทุกคนพอใจในผลงานเรา วันหนึ่งอาจารย์มาทำธุรกิจของตัวเองคือธุรกิจซักรีดเปิดร้านเอง ลงทุนครั้งแรก1 ล้านบาท กู้เงินนะ เราไม่รู้ประสบการณ์เลยนะว่าการเป็นทำธุรกิจครั้งแรกมันไม่ควรกู้เราไม่รู้เลยเราไม่มีประสบการณ์เรื่องนี้เรามีแต่ความรู้ว่าเราสามารถทำให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จได้ มั่นใจมากใครเตือนอะไรก็ไม่ฟังลงทุนเลย ตอนนั้นให้พ่อแม่กู้ให้แล้วเราเป็นคนพูดเก่งอ่ะ เราเป็นคนมีทักษะในการโน้มน้าวคนให้เข้าใจเราก็โน้มน้าวพ่อแม่สารพัดเลย วิธีการที่เราจะสามารถโน้มน้าวได้ พ่อแม่เป็นตัวปล่อยเงินกู้ที่ดีที่สุดสำหรับเรา เราก็พยายามขวนขวายในการแบบ ทำทุกทางโกหกทุกอย่างสร้างเหตุสร้างเหตุการณ์ทุกอย่าง จนเราได้เงินมา พ่อแม่ก็ดีใจว่าลูกมีธุรกิจของตัวเองแต่ลืมไปว่าเป็นหนี้แล้วคนที่ให้เป็นคนกู้ก็คือคนที่กำลังภูมิใจอยู่ก็คือพ่อกับแม่อาจารย์ แต่มันยังไม่ได้ประสบความสำเร็จ จนวันหนึ่งมันผ่านไปแค่ประมาณ 3-4 เดือนเท่านั้นเองเจ๊งไม่เป็นท่าเพราะอะไรร้านที่เราไปเอามาคือเราเซ้งร้านเพื่อนมาแล้วร้านเพื่อนกำลังจะเจ๊ง มันเซ้งให้เราเพราะมันฉลาดกว่าเราเราโง่ ก็เลยหมดเนื้อหมดตัวในครั้งนั้นเป็นหนี้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มต้นทำงานด้วยซ้ำก็ต้องตามใช้หนี้มาตลอดระยะเวลาหลาย ตลอดระยะเวลาหลายสิบปี ใช้